ครับสวัสดีครับ แฮ็กบ่าวดอยครับผม นี่ว่าง ไม่ได้ไปส่งของครับพี่น้อง ล้างรถครับ ไม่ได้ล้างโดนแล้วพี่น้องจอดไว้ครับ ล้างจักหน่อยพี่น้อง เปลี่ยนล้อพร้อมพี่น้องนั่นนะ หลายอย่างนะครับค่ำหมดแล้วค่อยที่แล้ว ติดตามเงาไปพี่น้อง โอ้ยทรงไหนขนาดเลยพี่น้อง หน้าเชิดหลังต่ำ ถือใจคักครับถ้าได้ทรงเนี่ย แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้หรอกพี่น้องเมียด่าครับ <laughs> บ้านบ่ให้เฮ็ดดอกพี่น้อง บ่ถือใจเขาครับถือใจเขาแต่ว่าบ่ถือใจเขาครับ เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเดิมๆไปแล้วดีแล้ว <laughs> เขาบ่ให้เฮ็ดครับแม่บ้านครับ ให้ติดตามยาวไปพี่น้อง มือไผจับมันกล้องให้พี่น้องเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้ครับล้างรถครับ ความสะอาดครับ ไม่ได้ไปส่งของเนาะพี่น้องก็ ดูแลเขาไปแล้วครับ ครับสวัสดีครับล้างรถครับพี่น้องคนไหน เราได้ไปส่งของครับ นอกจากเจ๊กับเมียโทรมาหมดแล้วพี่น้องไม่ได้ไปครับล้างมาแล้วครับจะไปเราครับมันค่าโทษตั้งครับพี่น้อง เป็นล้างเป็นโดนเลยพี่น้อง ไม่หาหกเดือนแล้วครับ หาหกเดือนแล้วมั้งครับ ดีแค่พี่น้อง จะขับคันนั้นครับ ส่งของครับพี่น้องดูแลเขายังไงครับ แต่เขาจะน้อยใจพี่น้อง
Bluetooth mode. Bluetooth connected.
เดี๋ยวถามเบิ่งตอนแล้วพี่น้องเดี๋ยวมันสิยาวเกินไปครับ เดี๋ยวเบิ่งรอบครับว่าสะอาดปานใดครับ หามาเบิ่งของแต่งพี่น้อง ลักแม่บ้านซื้อพี่น้อง มีขอบดิสเบรกพี่น้อง เขาเอิ้นคาลิปเปอร์บ่ฝาครอบครับอันนี้ผมเฮ็ดเองครับ บ่ได้เจาะรูใส่นะพี่น้อง เฮ็ดเป็นขาครับ แล้วก็จับกับตัวดิสเบรกนะครับ เราก็เฮ็ดแล้วพี่น้อง แม่บ้านรู้จักสิว่าจั่งใดบุพี่น้อง แล้วก็สิมี อันนี้มันตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าดุม ดุมมันล้อครับ นี่ สีน้ำเงินครับ แต่ว่าเปลี่ยนใหม่พี่น้อง สั่งสีเหลืองมาครับ โอ้ยถือว่าเอาพี่น้องแม่บ้าน รู้จักก็ได้ <laughs> ย่างมาเฮ็ดจั่งใดผมมาตั้งอยู่หม้อง โรงจอดรถครับ อันนี้สิเป็น นี่ล่ะดุม ดุมสีเหลืองครับ ลองเปลี่ยนแนวพี่น้องเทื่อมันงาม อันนี้ก็สิมีหลอดไฟ ไฟถอย ไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยวเร็วพี่น้อง แล้วก็ไฟดี ไอ้บูบ่ครับ สีนวลๆจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวอั่นตอนเบิ่งผมสิถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้องเออ ถ้าเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่ามันสิงามบ่หรือบ่งาม แต่ที่แน่ๆถูกจ่มแน่นอนพี่น้อง ลักซื้อครับ สั่ง Shopee พี่น้องแม่บ้านรู้จักนี่เรียบร้อย โดนด่าแน่ๆน่าเฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องใจมันมักเด้ ใจรักก็ต้องธรรมดาเนาะ คนรักรถเนาะ ว่างมาได้พี่น้อง ผมเป็นคนมัก ทำความสะอาดรถครับพี่น้อง รถเจ้าของรถเขาแก่ผมก็ล้างรถนะครับ ล้างกันมือละคันนะพี่น้อง ไม่ได้มือละหลายคันหรอก ถ้าไปล้างรับจ้างไงขาดทุนพี่น้องรับเป็นมือละคันนะครับ ล้างอยู่เบิดมือคันหนึ่งพี่น้องแต่ว่ามีงานนะครับ ความสะอาดจังน้อยพี่น้อง ไปขี่เขากับพ่อไว้ครับ ขี่เล่เขานะครับ รถก็คือคนเลยพี่น้องผมว่าแต่ว่าอาบน้ำก็สะอาด แต่งยังไงก็ว่างามธรรมชาติอะไรกันเลยพี่น้องก็คือกันกับแต่งครับ เดี๋ยวกันนะผมว่า ถ้าคนก็ยังมักแต่งพี่น้อง รถกับที่คือกันแล้วครับ แต่ว่าก็ได้เฮ็ดลายครับเดี๋ยวโดนหน้าครับ ลายไปเลยพี่น้อง พอดีพองามครับ ก็ไม่โดนหน้าหรอกพี่น้อง โดนหน้าก็เรื่องเรื่อง เรื่องตังค์แล้วพี่น้องเรื่องง่ายเลย ตอนนี้ตังค์มาพอแต่งอยู่ครับแต่ว่ามีเงินแต่ค่อยเฮ็ดเป็นค่อยเป็นก็ไปพี่น้อง เป็นอย่างสองอย่างเลยครับ ก็ผมสั่งมากับผมแย่งนะครับอันละ ร้อยอันละห้าสิบครับเกินพันก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวมีเงินส่งมารถครับ <laughs> ยากอยู่ครับ จะหาส่งเงินงวดรถก็ยังแย่อยู่พี่น้อง ไปสั่งของแพงครับอันละสี่สิบห้าสิบบาทพี่น้อง ต้องได้ใส่กันหน่อย มันแพงอะไรพี่น้อง ตังค์ครับ ล่างคันนึงก็เป็นมือผมได้ล่างพี่น้อง หนังเกี่ยงกันน้อย ฝนใกล้เบิดแล้วพี่น้องเริ่มหนาวแล้วครับ เย็นแล้วพี่น้อง ล่างขนาดเลยพี่น้อง มีหอดแดดครับ เป็นแม่หมองล่างรถนะครับ ล่างก็เบิดมืออย่างเดียวพี่น้อง อันแดดๆเนี่ยโอ้ เลี้ยวระบาดนะพี่น้องโอ้ยห่อนแดด ต่อแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ล่างเสร็จครับ มั่งเบิดแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็มั่งแล้วครับเหลือกแล้วครับ ใส่ล้อแม็กอยู่ไหน นี่มันไม่ได้ออกครับพี่น้องล้อครับ นี่เขาจะมาใส่นี่ก่อนพี่น้อง เฮ็ดเองนะพี่น้อง มาหวงสูตรพี่น้อง เอาไปใส่ได้ครับ ซื้อ ตัวขาจับมา ตัวละสิบบาทเนี่ยมาตัดเครื่องพี่น้อง ผมว่าใส่เลยครับไม่ต้อง เราไม่ต้องมาเจาะเจาะหุ้งนี่ครับกับตรงนี้ครับเราใส่น็อตนี่เลยพี่น้องนี่กับนี้ครับใส่ประมาณนี้ครับ เวลาเราไปอยากใส่เราก็ถอดออกมามันก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องแต่เราเจาะตรงนี้ ถ้าโดนไปเนาะถ้าบ่ได้หมุนได้หยังอ่ะมันเป็นสนิมมันสิน็อตขาดคาครับ ผมคิดว่านะ จักสิแม่นบ่แม่นน่าจะเป็นจั่งซั้นแหละ เพราะว่ารถมันแล่นเนาะมันเป็นน้ำเป็นขี้ตมมันก็สิขึ้นสนิมคือว่าล่ะครับเจาะใส่เนี่ย มันก็สิหมุนออกยากเนาะ ถ้าเราใส่มาใส่ตัวที่ว่าดิสเบรกนี่ครับมันสิง่ายพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งนำกันเลยพี่น้องมาใส่ก่อนครับ อ่ะมือกล้องคนสวย บ่เห็นเท่าหน้าครับแนมจะเห็นเนาะ เปิดไฟ เปิดไฟไว้แล้วกัน เดี๋ยวเบิ่งเผื่อใส่บ้างเอ้ยต้องผิด อีกนึงทุกคน นี่น็อตสองตัวเลยครับนี่แบบนี้ครับ เอาที่บริจอตรงนี้ครับพี่น้อง ไปใส่ได้ครับห้องสูตรครับสูตรนี้ครับ ไฟแฟลชนั่น เต็มหมดครับ ยากหน่อยพี่น้อง ไปกันครับ ในเพราะเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดเองนะครับพี่น้อง จ้างเขาก็บ่ไหวครับ มีตังค์ครับในแม่นดาครับ ความสะอาดเล็กน้อย ขอล้างอะไรบ่ได้พี่น้องผมไม่มั่นได้ แต่อะไรแต่งนะรักเสือด้วยพี่น้อง มองจากแบบ มองจากไปตอนตับจับกล้องอะไรพี่น้อง จบโมเป็นหรอกแม่บ้านนะครับ มันเคยจบในผมแค่ครับมิตรดาพี่น้อง มันมาอะไรกันเห็นปะ ต้องมาเห็น เขาที่ถอดเทละตัวแล้วครับพี่น้อง ถ้าถอดซองตัวนี่ มันสิหลุดออกเนาะ มันสิได้ไล่ล้มไหมพี่น้องถอดเทละตัวแล้วก็ใส่เทละตัวครับ เพราะว่าถอดซองตัวนี่หลุดแท้พี่น้อง ถอดน็อตตัวที่ว่าจับปั๊มครับ ถ้ามันหลุดมันยังมันจะได้ลบไล่ลบไหมพี่น้องมันสิยากครับ ถ้าถอดออกแค่ละตัวครับมันสิง่ายครับ ใส่ไปเลย ก่อนก่อนที่ตัดขาจับนี่วัดระยะก็ได้พี่น้อง กะว่าพอดีพอดีแหละครับ กะเอาพี่น้องกะว่าบ่ติดเลยครับเอาพอดีพอดีครับ มันก็ติดโอ้พี่น้อง เดี๋ยวลองหมุนเขาล้อมกัน ถ้ามันติดลายเขาก็ดัดออกครับ มันติดแง่ตัวนี้ครับมันติดลาย เออเบิ่งตอนเร็วพี่น้อง พอเบิ่งครับนี่ยาวพอครับ ถ่ายเข้าใกล้ ตั้งประมาณเนี่ยพี่น้อง บ่ต้องให้ติดตัวนี้นะครับตัวนี้ก็บ่ให้ติดพี่น้อง ตัวนี้ระยะเฮาใส่แล้วเฮาปรับออกครับพี่น้อง บ่ให้มันสูงเกินไปต่ำเกินไปครับให้มันอยู่ระหว่างเนี่ยตัวนี้บ่ให้ติดนะครับ ให้ติดกับแม่ปั๊มครับ ถ้าติดนี่มันที่แง่เบรกเนาะ เขาเอิ้นแง่เบรกผมก็บ่แม่นช่างเนาะอันนี้ เสียแหน่บ่เสียแหน่นะครับบ่ให้เสียผมเต็มร้อยผมก็สร้างเดาคือกันครับบ่แม่นช่างอีหลีครับ อันนี้ผมเฮ็ดรถผมผมก็เลย ผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดนะครับ แต่ผมบ่ต้องเจาะครับ รถผู้อื่นก็บ่เฮ็ดแหละครับ นะครับผมพี่น้องของแต่งใหม่อันนี้ตัวเก่า อันนี้สั่งมาพี่น้องแม่บ้านบ่รู้จักดอก เป็นผู้จับกล้องให้รู้จักบัดนี้แหละ แม่บ้านบ่เคยด่าผมครับบ่เคยจมให้ผมครับ นอกจากวางกล้องแล้วพี่น้อง คาสิดา จับกล้องอยู่บอกได้ก็บ่ปากเลยครับ คือมีไฟดีพี่น้องเดี๋ยวค่อยใส่ แน่แจ๋วพี่น้อง แจ๋วขนาดเลย นี่ตัวเก่าพี่น้อง ลองใส่สีเหลืองลองครับ แกะยากแท้ มองว่าดีขนาดเลยครับเป็นตรงนะครับ อันนี้ไม่ได้แถมนะพี่น้องซื้อเอา สีก็ ปาดหอมาอย่างดีเลยพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุย ใส่เข้าไปที่เป็นอะไรพี่น้อง น็อตกับสีเหลือง สีแก้วหรือว่าแก้ว จะได้ปะเนาะ อาจจะได้ครับ เนี่ย ไททันอืม จะได้ปะเนาะที่โวว่าไททันนะเพิ่น จะได้เก่าแล้วเนาะพี่น้อง มับโอ้โห เดี๋ยว ใช้ได้ดีครับ ในตอนแรกเขาเบิ้งครับ ที่โดนพ่นพี่น้อง ผมใส่ครับใส่ก่อนค่อยเบิ้งครับ เบิ้งพี่น้องแจ๋วครับ อันนี้พอติดนะครับ ตัวนี้ไม่ติดครับพี่น้อง ติดก้านนะครับพอติดหรอก เจ๊เลยพี่น้อง โอ้เหลียงอุ้ยดีขนาดเลย อืม ถุงพลาสติกสวมผมครับ สวมถุงผมพี่น้อง มาสวมมาได้ น็อตบาดเบิดปานนั้นยังบาดอยู่พี่น้อง สวมปานนี้ก็ได้ บล็อกมากับรถนี่หมุนมาได้เลยพี่น้อง ต้องใส่บล็อกอัน บล็อกแบบนี้เอาครับบล็อกขันล้อที่ว่าแถมมานี่ขันมาได้พี่น้อง เอาเว้ย ปติดปติด โอ้ย เจ้าพี่น้อง อย่าล้มสิผม เอาคู่กัน เอากล้องมารูปล้อ ห้ากล้องเนี่ยรูปล้อ หาเจ้าของกับผิดเนาะ หยิบนะหยิบนะโอ้หวัดดีโอ้ยหวัดดีกล้องโอ้ยมีมารยาท สุดจัด หวัดดีไม่เห็นอยู่บ้านละสิอือมีไปจุบเถอะ ผมขอสมรสอยู่นะเบิ้ง มาหาคนกัน ไปกินเขา ไปเที่ยวมากันบ่ เออเห็นไปอยู่บ้านละสิ โอ้แจ๋วเดี๋ยวขางนึงพี่น้อง มันขางนึงแบบซี่รอบพุ่นนะครับ น้ำแบบดู แจ๋วว่ะดู ตัวแจ๋ววะ เฮ้ยเตี้ยแม่นโอ้ยหาว่าเลยเว้ยยังไงเนาะ เดี๋ยววันนี้แหละไปใช่กลับบ้านแล้ววะ ฮะ กลับบ้านแล้ววะ โอ้ยไปหมุนพากันเด้อ เรียบร้อยครับพี่น้องเบิ้งครับ เดี๋ยวครับ โอ้ อันนี้สีม่วงไฮเปอร์มาติดนะครับเนี่ย ติดไปเลยครับ โอ้งามไปด้วยเนาะ ยังมาคืนเนาะ เจ๋วอยู่วะ มักสีเหลืองมักนี่ก็สีเหลือง สีม่วงโอ้เจ๋วอยู่หรอพี่น้อง นะครับ